เรื่องต่อไปสายต่อไปอย่างที่บอกเป็นเรื่องของคุณหนุ่มพระประแดงตอนนี้พร้อมเรียบร้อยแล้วนะครับคุณหนุ่มสวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับสวัสดีครับป๋า
ครับ ยินดีต้อนรับสู่ The Shock ในคืนวันพุธ
นะครับ ครับสวัสดีครับ
เป็นเรื่องที่เกิดขึ้นกับพี่หนุ่มเองเมื่อตอนต้นปีที่ผ่านมานี่ใช่ไหม
อ๋อใช่ครับไอตอนที่ผมไปเที่ยวที่พังงานะครับผมที่ไปที่เอ่อตอนผมไปเที่ยวเกาะเกาะปะการังที่เคยมาเล่าอะครับผม
ฮะฮะฮะ
อ่าที่นั่นนะครับผมอันนี้ผมเริ่มเลยนะ
ใช่เชิญเลยฮะ
อ่าฮะ อ่าครับคือคือตอนที่ไปเที่ยวที่เกาะปะการังที่ผมเคยมาเล่าเนี่ยอ่าหลังจากเที่ยวเสร็จแล้วเนี่ยผมก็กลับ มาที่บ้านที่ที่พังงานะครับผม
ฮะ
อ่าฮะทีนี้อ่าตอนที่กลับไปเนี่ยมันก็มีอ่ามีข่าวหนึ่งคือว่ามีอ่ามีอาจารย์รูปอาจารย์คนหนึ่งแล้วกันเรียกเป็นอาจารย์คนหนึ่งแล้วกันแกคือว่าจะเป็นเก่งเกี่ยวกับวิชาอาคมมากเลยเหมือนกับว่า เวลาที่ใครมีของเข้าหรือมีอะไรเนี่ยอ่าฮะ อาจารย์ท่านเนี้ยท่านก็จะเหมือนกับไปแก้ของให้อะไรให้
ครับ
อ่าฮะแล้วก็มีมีอะไรอ่ะ อ่าท่านจะแบบเก่งทางด้านวิทยาคมทำนู่นทำนี่อะไรเงี้ยมีผ้ายันมีอะไรเงี้ย
ฮะ
คนก็ให้ความเคารพนับถือ
ฮะ
อ่าเดี๋ยวสักครู่นะผมป๋าผมอ่าตั้งชื่ออย่างชื่อนี้อ่าชื่อเรื่องชื่อเรื่องไม่ได้บอกครับชื่อเรื่องอ่าอ่าผีทวงคืนนะครับอันนี้
ฮะฮะ
ครับอ่าโอเคทีนี้ว่าพอไปถึงเนี่ยอ่าท่านอาจารย์อาจารย์ท่านเนี้ย อ่าแกเสีย อ่าฮะแกเสียพอดีช่วงต้นปีเนี่ยก็เอ้ย
อาจารย์ พี่หนุ่มพี่หนุ่ม
อาจารย์ที่ว่าเก่งๆครับ
อาจารย์ท่านเนี้ยท่านเป็นพระหรือว่าเป็นฆราวาส
เป็นเหมือนกับร่างทรงด้วยแล้วก็
เป็นฆราวาสนะ
มีวิธีมีอ่ามีใช่เป็นฆราวาสครับแต่เขาจะเรียกว่าอาจารย์ใช
เป็นฆราวาสอ่ะโอเค ฮะฮะฮะ
่ อ่าครับผมทางใต้ที่จะเป็นแบบคนเข้าทรงด้วยอะไรด้วยแล้วเขาก็จะแบบ อ่าเก่งทางด้านการแก้ของอะไรประมาณเนี้ยทีนี้ท่านเสียพอเสียปุ๊บอ่าตอนนั้นวันนั้นกลับไปปุ๊บเอ้า
ครับ
ทำไมท่านเสียล่ะก็มีคนมาแจ้งข่าวพวกลูกศิษย์อย่างเงี้ย อ่าเขาบอกว่าอ๋อพอดีอาจารย์ท่านเนี่ย ขับรถไปประสบอุบัติเหตุ
อืมอืม
นะฮะ ทีนี้ว่าอ่าคนก็ไปช่วยกันอะไรเงี้ยส่งโรงพยาบาลทีนี้พอส่งโรงพยาบาลปุ๊บเนี่ย อ่าก็ยื้อไว้ไม่ทัน อ่าท่านก็เสีย ทีนี้พอเสียปุ๊บก็อ่าเนี่ยจัดงานศพอยู่แถวๆในเมืองเนี่ยแหละเออไปไปงานศพกันไหมไปช่วยกันไหมอะไรเงี้ยทีนี้ว่า ด้วยทางฝั่งพ่อแฟนเนี่ยเขาก็เหมือนกับว่า พอจะรู้จักกันอยู่อะไรประมาณเนี้ย อ่าก็เลยไปงานศพเขาอ่าฮะ ครับ ทีนี้พอไปงานศพเขานี่ปุ๊บเนี่ยเขาก็แบบขอขอให้ผมมาไปช่วยถ่ายรูปในงานหน่อยหรือว่างานแขกเหรื่อมาอะไรประมาณเนี้ย
ครับ
อ่าด้วยด้วยการที่เราเพิ่งไปเที่ยวกลับมาเนี่ยเราก็พกกล้องของเราอยู่แล้วใช่ไหม
ฮะ
อ่าเราก็บอกโอเคได้ครับเดี๋ยวผมไปถ่ายรูปให้ก็ได้อ่าสำหรับคืนนี้นะเป็นคืนแรกผมไม่ถ่ายให้ก็ได้ประมาณนั้นอ่าผมกับแฟนแล้วก็แล้วก็อาของแฟนก็จะมีหลานสองคนน่ะพาไปด้วยอะไรประมาณนี้เหมือนเขาก็พอรู้จัก อ่ากับอาจารย์ท่านนี้อยู่
ครับ
อ่าก็ไปงานก็ไปงานศพ ทีนี้ว่าเวลาที่ไปเราไปที่งานศพเนี่ยผมว่าส่วนตัวเนี่ยก็บอกอยู่แล้วผมจะใส่พวกแบบท้าวเวสสุวรรณอะไรไปด้วยใช่ไหมครับเพราะว่าเขาจะบอกว่าเป็นงานอาวะมงคลเนี่ย เราไปเนี่ยเราควรจะใส่พวกเครื่องรางของขลังป้องกันตัวไว้บ้างเนี่ย
ฮะ
อ่าผมผมก็ใส่ไปเลยก็ก็เป็นเรื่องปกติอยู่แล้ว ทีนี้ล่ะพอผมไปปุ๊บเนี่ยเขาก็เหมือนก็จัดงานอะไรกันอยู่แล้วล่ะในศาลาวัดอย่างเงี้ยก็ตั้งศพตั้งอะไรอาจารย์นั่นเนี่ยนะ
ฮะ
ก็อ่าก็มีแขกเหรื่อมานั่งอะไรก็แล้วทีนี้อ่าโดยโดยโดยวัฒนธรรมเนี่ยเขาก็จะมาถ่ายรูปกันหน้าหน้าหน้าโรงที่เป็นรูปนี้ใช่ไหมครับผม
ฮะ
อ่ามามาถ่ายมาอะไรกันผมก็มีหน้าที่ถ่ายแบบภาพเดียวมั่งภาพหมู่มั่ง
ฮะ
มานั่งกันอย่างเงี้ยอ่าเราก็ถ่ายให้เขาไปก็ไม่ได้อะไร ทีนี้ถ่ายถ่ายไปสักพักนึงเนี่ยหลานหลานผมหลานหลานอาอาอาของแฟนที่เขาพาหลานไปด้วยพาลูกเขาว่าที่เป็นหลานของแฟนไปด้วย
ลูกของอาอา ฮะ
อาอาลูกของอาเนี่ยเขาก็ไปถ่ายก็ไปถ่ายรูปใช่ไหมพอผมถ่ายปุ๊บเนี่ยเขาก็นั่งนั่งอยู่เหมือนเขาก็ลุกลิกลุกลิกอ่ะ อ่าแล้วสักพักนึงอ่ะพอถ่ายปุ๊บเด็กก็ลุกขึ้นมาใช่ไหม
ฮะ
ตามภาษาเด็กอ่ะแล้วก็เขาก็ชี้ไปที่ข้างๆข้างๆที่วางโลงที่มีลูกอ่ะ
อา
อ่าแล้วเขาก็บอกผีผี
เฮ้ย เออ
ผีเออ
เออ
ผมก็เฮ้ยอะไรวะผีอะไรวะพวกผีผีผีแล้วเด็กก็วิ่งไปเลยก็วิ่งก็วิ่งจากเออก็วิ่งจากตรงตรงตรงหน้าที่ถ่ายรูปไปอ้าวพ่อแม่เขาก็งงไงอ้าวจะไปไหนเด็กอายุประมาณสามขวบ
โอ๊ย ครับ ๆ
เออใช่สามขวบแล้วทีนี้ก็เฮ้ยอะไรวะผีผีเราก็เข้าใจว่าเฮ้ยเด็กสามขวบเขามองเขามองรูปของอาจารย์กันเนี่ยแล้วเขา เด็กมันก็ไม่น่าจะบอกว่าเป็นผีก็ต้องบอกว่าเป็นรูปอยู่ถ้าชี้ไปที่รูปใช่ไหม
ฮะ
เออก็ผีผีแล้วก็วิ่งไปผมก็ โอ้ยเริ่มหนาวแล้วเฮ้ยอะไรวะเนี่ยใช่ไหม อ่าทีนี้ปุ๊บ อ่าก็พระก็จะมาสวดพระก็มาสวดแล้วเดินทยอยจะมาสวดอย่างเงี้ย
ฮะ
ผมก็ต้อง ไปไปทางด้านหน้าเดินไปด้านหน้าเพื่อจะถ่ายพระเวลาท่านนั่งมันเตรียมเราก็จะถ่ายบรรยากาศถ่ายอะไรอย่างนี้ใช่ไหม
ครับ ๆ
เอออย่างนี้จะถ่ายบรรยากาศปุ๊บเด็กคนที่ว่าเนี่ยซึ่งเป็นซึ่งเป็นซึ่งเป็นที่บอกว่าผีผีเนี่ยผมก็ชื่อว่าน้องน้องเอ็มแล้วกัน
อา
อ่า
ก็หลานคุณนั่นแหละ
ผมก็ถ่าย อ่าใช่ใช่แต่เป็นเขาเป็นหลานแฟนนะผมก็
อา
ผมก็ถ่ายถ่ายผมก็ถ่ายถ่ายรูปอยู่ใช่ไหม เออ เด็กนี่ก็มาเดินมาเดินมาสะกิดผมอีก
เออ
เดินมาดึงดึงไอ้หูกางเกงผมอ่ะอ่าผมเพิ่งมีอะไรวะ
เออ
เขาก็ชี้ไปตรงที่ที่ที่พระนั่งเอ่อที่ต่างจังหวัดเนี่ยเวลาพระสวดเนี่ยเขาก็จะเป็นเหมือนกับเป็นอิฐก่อแล้วก็จะนั่งเรียงๆกันใช่ไหมเออด้านหน้าแล้วตรงนี้ก็จะเป็นเก้าอี้นั่ง
ครับ
เขาก็มาดึงดึงดึง ดึงดึงกางเกงผมมาเด็กคนนี้ผมก็หันไป
เออ ๆ ๆ
เขาก็ชี้ไปตรงไอ้ที่นั่งที่ว่าถัดจากพระนั่งมาเนี่ย
ครับ
เขาก็ชี้อีก ผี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 
เหรอ เหรอ?
เฮ้ย เดี๋ยวนะหมายถึงว่าอย่างงี้
เออ ผมเออ
พี่หนุ่ม หมายถึงพระเนี่ย พระที่มาสวดเนี่ยก็ สี่ รูปถูกไหม?
ใช่ใช่เอ้ยรู้สึกจะมากกว่าสี่รูปนะจะประมาณกี่รูปนะ คือเยอะประมาณเจ็ดแปดรูปจะมั่งเยอะเยอะอยู่คือนั่งเต็มนั่งเต็มไอ้ตรงที่ที่เป็นเหมือนกับเป็นอิฐที่เขาก่อแล้วก็จะมีพระประธานนั่งต่างจังหวัดเขาจะก่อเป็นอิฐอย่างนั้นนะผมก็ไม่รู้เขาเรียกอะไรนะ
ก็โอเค เป็นอาสนะของพระเป็นที่นั่งสวดของพระนั่นแหละ
แต่พระมากกว่าสี่รูป อ่า
ไม่ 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 ไม่แต่ว่าถัดไปจากรูปสุดท้ายเนี่ย
ใช่ใช่ใช่ ใช่แต่แต่
เด็กชี้ไปตรงนั้นถูกไหม?
อืมมันจะก่อ ใช่ครับมันจะก่ออิฐยาวไปเลยเหมือนกับที่ต่างจังหวัดเขาจะก่อยาวไปเป็นแถบเลย
อาๆ
อ่าแล้วเขาจะเอาตรงนั้นเป็นที่นั่งนี้เด็กก็จะชี้ไปหลังหลังหลังนู่นแล้วหลังจากที่พระนั่งไปแล้วก็ชี้ไปดึงเกงผมอ่ะเขาบอกว่าผีผีผี
เออเออ
ผีเออผมก็
เออ
โอ๊ย อะไรวะเนี่ยผมก็ห้อยท้าวเวสสุวรรณอยู่ใช่ไหมผมก็หันพระเนี่ยกลับไปทางข้างหลังผมเลยเพราะว่าเขาชี้มาทางข้างหลังผมเออผมผมก็ห้อยพระกลับหลังไปเลยใช่ไหม
เออ
ทีเนี้ยมันผมก็สังเกตเอ๊ะอะไรวะผมก็ถอยออกมา เฮ้ย ชักแม่งแม่งแล้วผมก็ถอยถอยถอยออกมาจากตรงด้านหน้านะก็ถ่ายข้างหลังบรรยากาศคนนั่งแล้วก็มีพระใช่ไหม
ครับ
ทีนี้ผมสังเกตว่าผมสังเกตว่าน้องของไอ้น้องเอ็มเนี่ยที่ยังเด็กอยู่นะที่เขาอุ้มอยู่อะ
ครับ
เวลาที่จะเดินผ่านได้ตรงนี้ทีไรนะเด็กมันจะร้องอ่ะเออเด็กมันจะร้องเหมือนมองไปแล้วมันก็จะร้อง
เออ ครับ ๆ
มันเออมันก็ไม่ไม่กล้าเดินผ่านนะแม่ว่าเอาลูกเป็นอะไรก็ร้องจ้าเนี่ยต้องเดินออกมาจากไอ้ตรงที่นั่งตรงเนี้ย
เออ ครับ
เดินอ้อมมาจะเดินผ่านนะเด็กมันร้อง ผมก็เอาแล้ว
อ เออ
เฮ้ยมันมันอะไรวะแล้วทีนี้ว่า อ่าต่างจังหวัดเนี่ยสัปเหร่อก็จะเป็นคนสวดศพ ใช่ไหม
เป็นเป็นคนนำ
สัปเหร่อสัปเหร่อก็อ่าเป็นคนนำอ่าเป็นคนนำนำนำสวด
ครับ ครับ
เอ๊ะทำไมสัปเหร่อไม่มาสักทีทุ่มแล้วก็ยังไม่มาใช่ไหม
อ้อ
สักพักนึงเขาขี่เออสักพักนึงก็แบบขี่มอไซค์มาเลยแบบกระหืดกระหอบมาเนี่ย
ครับ ๆ
เออแล้วก็มานั่งแล้วก็มานั่งสวด เออ เหมือนเหมือนกับว่าไปล้มอะไรมาด้วยนะไอ้ไอ้ไอ้ข้อศอกเลยเหมือนมีแผล เฮ้ย ไปล้มอะไรมาหรือเปล่าถึงได้มาสายอย่างนี้ใช่ไหม
อา
อ่า ก็ไม่มีอะไรเขาก็สวดไปสวดไปแต่เหมือนกับท่าทางเขาก็รีบๆอ่ะเออสงสัยคงจะรีบมางานเดี๋ยวไม่ทันอะไรเงี้ย อ่าทีนี้ก็สวดไปก็ก็จบงานวันนั้นไปแล้วอ่าจบปุ๊บ ก็พอเสร็จงานปุ๊บพวกผมก็กลับกันอยู่หน้านั่งรถจะกลับกันนะ
ครับ
เออแล้วหลานเลยก็ขึ้นมาบนรถคันเดียวกันนะ
ครับ
พอขึ้นรถผมขึ้นรถแฟนขึ้นรถอะไรเสร็จแล้ว เด็กนี่ยังไม่จบอีกชี้ไปที่ประตูไอ้ตรงศาลาวัดอะไอ้ตรงที่เก็บศพอะ อ่า ผีผียังอยู่ผียังอยู่
โอ๊ย
อ๋อ
เออ
ผียังอยู่ผียังอยู่ผีผีแล้วเด็กก็วิ่งขึ้นรถเลย ผมก็เฮ้ยอะไรวะเนี่ยเฮ้ย มันมันมันชักทำแม่งทำแม่งแล้วเราก็เลยอ้าวขึ้นรถอ่าพวกเราขึ้นรถผมก็จะบอกขึ้นรถขึ้นรถนะเดี๋ยวจะขึ้นมาหมด
อา
อ่าแล้วบอกอ้าวพวกเราอ่าอ่าพวกเรานะอ่าน้องเอมอะไรนะขึ้นรถกันนะขึ้นรถ
ครับ
ก็ขับกลับไปตอนนั้นก็สี่ห้าทุ่มแล้วก็เสียวด้วยเฮ้ย มันอะไรวะอะไรเงี้ยแล้วก็จะเข้าบ้านเนี่ยปุ๊บเนี่ยทีนี้บ้านที่ที่พังงามันก็จะเป็นบ้านสวนเป็นป่ายางอย่างนี้ใช่ไหม
ครับ ๆ
เออ รถก็ขับเข้ามาปุ๊บก็เอาโอ้ผมก็ต้องเอาไอ้ไอ้ก้านทับทิมมาล้างหน้าก่อนเข้าบ้านเนี่ยมาเพราะว่าความเชื่อ
ครับ
อ่าก็ล้างล้างหน้าล้างตาไอ้หลานนี่เขาก็กลับบ้านเขาไปก็อยู่ในละแวกใกล้กัน
ครับ
นะฮะ ก็คืนนั้นก็นอนก็นอนในใจเราก็คิดนึกในใจเอ๊ะ เด็กมันจะด้วยอะไรวะหรือว่าอย่างเราเคยได้ยินบ่อยๆว่าเด็กมันจะเห็นอะไรที่
ใช่ ๆ เด็กยังอืมเด็กยังใส
เราเนี่ยไม่เห็นใช่
ยังแบบ
ใช่ ใช่ทีนี้อายุก็ประมาณสามขวบเนี่ยเราก็เราก็ด้วยความคิดอะผมก็กลับมาดูรูปที่ผมถ่ายนะเฮ้ยติดอะไรมาหรือเปล่าเนี่ยติดอะไรมาหรือเปล่าว่าอะไรเงี้ย
ครับ
ก็มานั่งไล่เช็คดูนะเออก็ไม่มีไม่มีอะไร เออไม่ได้เหมือนชัตเตอร์ไม่เหมือนอะไรเงี้ยนะก็ไม่มีเออทีนี้ว่าผมก็นั่ง process รูปก๊อปรูปไปลงไปในคอมอ่ะทีนี้ก็ประมาณสักตีสอง เออผมก็เสร็จแล้วเอ้ย เออ เอออยากเข้าห้องน้ำนะเออมันก็รู้สึกอยากเข้าห้องน้ำเนี่ยน่าปวดปวดปวดฉี่อ่ะเออ ทีด้วยตีสองเนี่ยทีนี้ว่า บ้านไอ้ส่วนที่ผมพักเนี่ยห้องน้ำมันมันอยู่มันจะอยู่อีกบ้านหนึ่งผมจะต้องเดินเดินเพื่อไปเข้าห้องน้ำ
ครับ
เออ ก็เดินจากจากห้องนอนผมว่าเดินเดินเข้าไปอีกบ้านที่ติดกันแล้วห้องน้ำได้อยู่ตรงเนี้ย พอพอเดินเข้าห้องน้ำเสร็จอะไรเสร็จใช่ไหม ตาผมก็เหลือบไปเห็นไอ้ประตูฝั่งตรงข้ามห้องน้ำอ่ะ
ครับ
เออ
ห้องน้ำอยู่ในตัวบ้านหรือเปล่า
เฮ้ยมันมีแสงวับ
หมายถึงบ้าน
ห้องน้ำอยู่ในตัวบ้านใช่ห้องน้ำมันอยู่ในตัวบ้านอีกบ้านบ้านใหญ่แต่ผมมานอนห้องนอนอยู่ห้องเล็ก
อ่า
ผมจะต้องเดินมาเข้าห้องน้ำเออต่างจังหวัดมันจะทำแยก
ครับ ๆ
เออ ก็เข้าห้องน้ำปกติก็ไม่มีอะไรทีนี้ว่าจังหวะที่ผมจะเดินกลับเข้าห้องเนี่ย
ครับ
ซ้ายมือมันจะเป็นประตูที่ออกไปเป็นสวนยาง
ครับ
เออใช่ไหม ผมก็เห็นไฟแวบ แวบ
เออ
แวบเป็นไฟแบบนีออนอ่ะแวบแวบ
อา ครับ ๆ
เฮ้ย แสงอะไรวะนั่นน่ะด้วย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 อะไรก็ไม่รู้ว่าทำให้ผมมาเดินไปดู
ครับ
เฮ้ย เออมันแสงอะไรวะประมาณตีสองอ่ะ
ครับ
ผมก็เดินเดินไปแสงก็แวบแวบอยู่ตรงต้นยางใช่ไหม
อา ๆ
แวบแวบแวบผมก็จ้องมันแสงอะไรวะด้วยความอยากรู้ โอ้โหป๋า ภาพที่เห็นน่ะไฟอะไรรู้ไหม
ไฟอะไรครับ?
มันเป็นไฟไอ้ไอ้หลอดไฟที่คาดหัวที่คาดหัวเนี่ยพอดีพ่อแฟนนะเขาใส่ที่หูใส่ที่หัวเขากำลังกรีดยางอยู่
อา
เออผมผมผมก็สะดุ้งเลยเฮ้ยนึกว่าไฟอะไรอ้าว กลายเป็นพ่อแฟนก็ใส่ไฟหลอดอยู่เขากรีดยางอยู่เขาบอกอ้าว ลูกมาทำอะไร ตีสองแล้วผมอ้าวผมก็เห็นไฟแวบๆนึกว่าอะไรก็บอกอ๋อเขากรีดยางอยู่ตีสอง
อา อา
เออมีอะไรหรือเปล่าบอกไม่มีอะไรครับพอดีผมเห็นนั่นแวบๆแวบๆเออ ในใจเราอะก็คิดว่าเอ้ย มันหลอนๆอยู่ไง
ครับ ๆ ก็เลยคิดไปไกลเลย
ยัง
เออ
อ่าคิดไปไกลเลยแต่ทีนี้จังหวะหนึ่งอะผมมองไปทางไปทางซ้ายมืออีกทีหนึ่งมันจะเป็นบึง มันจะเป็นบึงนะไอ้สวนยางแล้วมันมีบึง
อา
แล้วตรงข้ามมันมีบ้านหลังหนึ่ง มันเปิดไฟสว่างเลย ผมก็ถามว่าพ่อ บ้านหลังนั้นมันบ้านใครเปิดไฟสว่างเลยดึกป่านนี้ใช่ไหม
อืม
บอกอ๋อบ้านไอ้สัปเหร่อนั่นไงที่วันนี้อยู่ที่วัดน่ะบ้านอยู่ตรงข้ามบึงตรงนี้ออกไปเนี่ยเลยออกไปแต่เราแต่แต่เราตาเรานะมองเห็นอยู่ว่ามันสว่างอยู่
อ๋อ อา ๆ
อ่า เราก็ มันทำอะไรดึกๆดื่นๆว่าเอ๊ะทำงานแล้ววันนี้ถึงได้อ๋อสงสัยทำอะไรอยู่แน่ๆเลยถึงได้ไปสายวันนี้
ครับ
เออประมาณนั้นอ่ะก็ไม่มีอะไรก็ก็ผ่านไป ทีนี้พอวันวันรุ่งขึ้น วันรุ่งขึ้นผมก็ต้องไปถ่ายอีกเป็นวันที่สองใช่ไหม
ครับ
อ่าก็ไปถ่ายอีก ทีนี้ว่าไอ้หลานนี่มันก็ไปเหมือนเดิมมันก็เหมือนเดิมเลยมันก็ไม่ค่อยกล้าไปตรงด้านหน้าเนี่ย ที่บอกว่าผีผีเนี่ย
ครับ
เออก็ไม่กล้าเข้าไปอีกทีนี้ทีนี้วันนี้อ่าอ่าสัปเหร่อเขาก็มาตรงเวลาใช่ไหม
อา
อ่าแต่ท่าทางเนี่ยเขาก็เหมือนกับเหมือนกับนอนไม่เต็มอิ่มมาผมก็เห็นอ๋อสงสัยเขาอยู่ละแวกแถวบ้านผมว่าดีไงสงสัยว่าคงจะทำงานดึก
ครับ
เออก็ประมาณนั้นทีนี้ว่า เขาก็พอพอพระมาสวดเขาก็นำสวดนำอะไรสักพักนึงใช่ไหม
ครับ
ผมก็ถ่ายรูปเก็บบรรยากาศเลยไป ปึ๊บปึ๊บปึ๊บ สักพักหนึ่งอ่ะเขานำสวดอยู่ดีๆนะ เอออยู่ๆอ่ะ เขาล้มลงไปเลยอ่ะเก้าอี้ที่เขานั่งไอ้เก้าอี้พลาสติกอ่ะ
เออ
เออเขาล้มพรวดลงไปแล้วเขาชักเออแล้วก็ชัก
ฮะ
ปักปักปักเฮ้ยคนก็แตกฮือดิเฮ้ยพระพระเพอลุกขึ้นมาเลยเฮ้ยเป็นอะไรว่าชัก
เออ ๆ เออ เออ
เออชักชักแล้วก็พูด เอาของของกูคืนมาเอาของของกูคืนมา
ว้าย
เออเอาของของกูคืนมาแล้วก็ชักโอ้ย
โอ๊ย
ชักแบบเออไอไอคนที่นั่งข้างๆกระจายอ่ะ
ครับ
กระจายออกหมดเลยโต๊ะเต๊ะกระจายหมดเลยผมก็ถ่ายรูปผมก็ถอยเลยเฮ้ย เฮ้ยอะไรวะเนี่ยเออเอาของกูคืนมาแต่เสียงมันแหบมันชื่อเสียงเขานะ
อาเขา
เออ เอาของกูคืนมาเอาของกูคืนมาอย่างเงี้ยเออแล้วชักพระก็เหมือนกับพระก็ไปกุฏิอะเหมือนเอาน้ำน้ำมนต์เลยมาสาดซะหน่อยอะเออสักพักนึงมันก็เหมือนเริ่มสางอะเหมือนเหมือนเหมือนโดนอะไรสิงก็ไม่รู้ว่า เออ
อืม
แล้วก็ลุกขึ้นมา นี่ก็อุ้ยไหวไหมเนี่ย ยังยังจะไหวต่อไหมเนี่ยคือวันนั้นก็เลยบอกว่าเลิกเลยนะก็คือว่าหาคนมาแทนไม่ได้พอคนมานำสวดตอนนั้นก็คือวันนั้นก็จบเลยแค่นั้นแหละ
เดี๋ยวนะ เดี๋ยวนะเดี๋ยวนะเดี๋ยวนะพี่หนุ่ม
เออก็คืองาน ครับ อืม
หลังจากเหตุการณ์สงบ คืนนั้นเนี่ย
อืม
ไม่ได้สวดต่อเหรอ พระไม่ได้สวดต่อ
เขาจะสวดต่อแต่ว่ามันหาหาเหมือนกับหาคนสวดไอ้สัปเหร่อเนี่ย
คือไม่ได้สวดต่อถูกไหม
ใช่ใช่เพราะว่าโอ้
อ่าโอเคไม่ได้สวดต่อ
ก็
แล้ว
ใช่ก็กระจายกันเลย
แล้ว แล้วแล้วแล้ว
เออ
แล้ว น้าสัปเหร่อเนี่ย พอฟื้นมาแล้วได้คุยได้พูดจาอะไรไหม ผมว่าต้องมีไทยมุงถามอ่ะ
ไม่ ใช่ใช่เขาก็บอกว่าผมเป็นอะไรไปเนี่ยผม เกิดอะไรขึ้นเหรอบอกอ้าวเมื่อกี้คุณชักลงไปคุณเป็นโรคลมชักหรือเปล่า หรืออะไรแต่เมื่อกี้เนี่ยคุณพูดจาแปลกๆนะ
อ่า
เออเขาบอกโอ้ผมไม่รู้สึกตัวเลย อ่า เฮ้ยอะไรวะ
แล้ว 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 แล้วได้บอกเขาหรือเปล่าว่าเขาพูดอะไรไป
บอกบอกว่าเอาของของกูคืนมาใครเอาอะไรของของของลุงไปเหรอ บอกเอ้ยไม่มีนะลุงก็ไม่ได้ไม่มีใครเอาอะไรของลุงไปนะ
เออ
เออใช่ทีนี้
ๆมัน
เขาบอกเฮ้ยท่าทางไม่ค่อยดีแล้วก็เลยคนในงานพวกลูกศิษย์ลูกศิษย์อาจารย์ที่ว่าแกเสียเนี่ย
ครับ ครับ
ก็เลยพาแกกลับไปบ้าน
ครับ
ไปบ้านที่มันอยู่ตรงตรงข้ามบึงไปที่ผมมองเห็นกลางคืนน่ะเออก็พาไปส่ง
เออๆ ครับ
เออ ทีนี้พอวันรุ่งขึ้นวันวันที่สามมันเหมือนกับอ่ามันเป็นวันเผาหรือวันอะไรเนี่ยแหละอ่าถัดมาเนี่ย ผมก็ไปในงานก็เหมือนไปก็ไปถ่ายรูปเหมือนเดิมอ่าแต่เขาเปลี่ยนสัปเหร่อคนใหม่ละ
ครับ ครับ
เพราะว่าคนนี้เหมือนกับว่าไม่ค่อยดีก็เปลี่ยนคนใหม่
ครับ
เปลี่ยนคนใหม่มาอะไรมาอย่างเงี้ยอ่าแต่เหมือนกับว่าพอพอจังหวะเอ่อพิธีอะไรเสร็จเนี่ยเขาจะเผา เผาประมาณช่วง บ่ายๆอะไรประมาณเนี้ยเออ ก็ไอ้สัปเหร่อคนนี้มันก็มันก็โผล่มาอีกนะ
คนเดิมอะนะ
อ่า ได้ไอ้คนที่ที่ล้มไปเนี่ย
ครับ ๆ
อ่าแต่ว่าเพื่อนเพื่อนเขาอีกคนที่มาแทนเนี่ยก็รู้จักกันนั่นแหละ เออก็มาก็มาเหมือนก็มามาตอนเผามาตอนอะไรที่เขาเสร็จแล้วเนี่ยอ่า เขาก็มาเผามาอะไรกันวันนั้นใช่ไหมพอถัดพอหลังจากเผาพิธีอะไรเสร็จเรียบร้อยอันนี้ก็ไม่มีอะไรเกิดขึ้นละ
ครับ
อ่าพอวันถัดมาเนี่ยเหมือนกับตอนเช้าเนี่ยทางอาจารย์พวกลูกศิษย์ลูกหาเนี่ยเขาก็ต้องเอาเอากระดูกเนี่ยไปลอยไปลอย
มาเก็บกระดูก
ไปลอยอังคารอะไรสักอย่างเนี่ยอ่าไม่เก็บกระดูก
มาเก็บกระดูกแล้วก็ไปลอยอังคาร
อ่า อ่าก็มีสัปเหร่อสองคนเนี่ยมาเหมือนเดิมเหมือนกับมาจัดเป็นตัวเหมือนเอากระดูกมาเรียงเป็นตัวอะไรเงี้ย
ครับ ครับ
อ่า ให้ให้ลูกศิษย์ไปลอยอังคารอะไรกันไปอ่า
ครับ
ทีนี้ว่าเรื่องราวเนี่ย มันก็จบตรงนี้ใช่ไหมว่าไอ้ไอ้ไอ้แมงานจบตรงนี้ก็จบไป
ครับ
อ่าแต่ทีนี้ว่า เราก็งงกับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นนะว่า เฮ้ย มันเกิดอะไรขึ้นกับสัปเหร่อคนนี้ใช่ไหม
อืม อา
เฮ้ยอย่างอย่างที่เด็กบอกผีผีเนี่ยเฮ้ยมันอะไรวะ
อา
มันก็คาใจเราอยู่วะแหละเออคาใจเราอยู่ผมก็เฮ้ยคงจะแหมเด็กแล้วนะมันจะเอาอะไรกับเด็กใช่ไหมเออเรื่องนี้ก็ผ่านไปทีนี้ตอนช่วงต้นปีเนี่ยที่ผมที่ผมอยู่เนี่ย อ่าผมก็กลับมาที่กรุงเทพช่วงต้นปีอ่ะ
ครับ
กลับกลับมาที่กรุงเทพใช่ไหมทีนี้ถัดหลังจากวันนั้นมาเจ็ดวันประมาณเจ็ดวันใช่มั้งอืม น้องชายแฟนเนี่ย เขาก็โทรมาหาผมเหมือนกับคุยกันน่ะ
ครับๆๆ
อะไรกันไปเขาบอกว่า พี่พี่พี่รู้จักไอ้ไอ้สัปเหร่อคนนั้นไหมที่มันชักในงานศพอ่ะ
อา ครับ
บอกเออเออทำไมตกลงแกเป็นอะไรวะวันนั้นน่ะยังไม่เคลียร์เลยว่าเป็นอะไรเขาบอก อุ้ยแกตายแล้วนะ
เออ
เออตาย ผมเฮ้ยทำไมตายอ่ะเขาบอกว่านี่เลยนี่วันวันวันไอ้หลังจากวันนั้นมาเนี่ยเขาบอกว่าสัปเหร่อคนนี้ก็เหมือนมีอาการแบบว่า เบอร์เบอร์มึนๆเนี่ยนะเหมือนกับลอยลอยอ่ะ
ครับ ครับ
เออไปวัดเวลาทำอะไรก็ลอยลอยอะไรเงี้ย
ครับ
แล้วมีอยู่วันหนึ่งกลางคืนแล้วก็เป็นงานศพนี่แหละ
ครับ
อยู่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 ก็แบบตะโกนขึ้นมาโอ้ยกูกลัวแล้วกูกลัวแล้วเออ
เออ
กูกลัวแล้วโว้ยแล้วเออเขาไอ้คนที่คนที่อยู่หน้าวัดเขาบอกกันนะ
ครับ
ที่เขาค้าขายกันอยู่อ่ะเออเขาบอกแล้วอยู่ๆเขาก็คว้ามอไซค์อ่ะ อ่าบิดออกมาจากวัดแล้วก็แล้วก็พุ่งเออแล้วก็พุ่งมาที่หน้าวัดอ่ะเออไอ้รถไอ้รถสิบล้อขนปลามันวิ่งมาพอดี
เออ โอ๊ย
ชนกระจายเลย
โอ
เออ๊ ตายเสียชีวิต
ครับ
เออตายคาที่เลยเฮ้ย แล้วบอกเฮ้ย เอ้าแล้วทำไมแกเป็นอะไรอะแกหลอนเรื่องอะไรวะ
เออ
ก็บอกว่าทีเนี้ยมันมาเฉลยตรงที่ว่าตอนแกตายใช่ไหมไอ้สัปเหร่อคนนี้ตายอ่ะพวกญาติอะไรของเขาเนี่ย
ครับ
ก็มาที่บ้านไอ้บ้านที่อยู่ริมบึงเนี่ย
ครับ
เออก็เหมือนกับไปเก็บข้าวเก็บของอะไรนะโอ้โหป๋า
ครับ
ทำไมรู้ไหม ไอ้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 สัปเหร่อคนเนี้ยไม่ธรรมดา ในห้องนะมันมีพวกแบบว่าพวกโต๊ะโต๊ะอะ วางทำงานอ่ะ
ครับ
แล้วมันมีพวกเศษพวกเศษกระดูกพวกเศษกระดูกเศษผ้ายันเออแล้วก็พวกแบบเหมือนกับพวกทำของอ่ะ
ครับ
เออแล้วก็แล้วก็เหมือนปั๊มพวกกุมารอ่ะเต็มโต๊ะเลยเออมันปั๊มปั๊มมันปั๊ม
อ๋อ
เออมันปั๊มกุมารอะไรเต็มโต๊ะเลยแล้วแล้วมันแล้วมันไปเจอไอ้พวกข้าวของของอาจารย์ที่ตายอ่ะเออ
อ๋อ
คล้ายๆว่าอาจารย์คนที่โดนรถชนน่ะตอนที่เขามาช่วยอ่ะไอ้สัปเหร่อคนนั้นมันไปช่วยแล้วมันไปเอาของเข้ามามันไปเอาพวกไปเอาพวกผ้ายันไปเอาพวกพระที่เขาห้อยอ่ะมาเออแล้วที่แล้วที่มันเลวร้ายกว่านั้นน่ะมันมีพวกเศษกระดูกอ่ะเหมือนพวกกะโหลกหน้าผากกะโหลกอะไรพวกเนี้ย
อ๋อ ของใครก็ไม่รู้นะเออ
เศษกระดูกของ น่าจะเป็นของอาจารย์คนที่วันนั้นมันไปมันไปเผาอ่ะแล้วมันไปไปไปรอกันน่ะเออเพราะมันเหมือนกับว่ามันเชื่อกันว่าอาจารย์ที่เก่งๆพวกเนี้ยพวกกระดูกพวกอะไรพวกเนี้ยมันมีมันมีมันมีของอ่ะแล้วเอามาบดผสมทำพระทำอะไรพวกเนี้ยทำพวกกุมารน่ะ
อาจจะเป็น
เออ
อาจจะเป็นกระดูกท่านอื่นก็ได้ เพราะอาจารย์ยังประสบอุบัติเหตุเสียเลย
เออก็นั่นไงเราก็ไม่รู้มันไงทีนี้ว่าไอ้ไอ้ไอ้สัปเหร่อเนี่ยเขาไปสืบมาว่ามันทำพวกพระพวกอะไรส่งพวกคนจีนส่งอะไรพวกเนี้ยส่งคนืจีนส่งอะไรพวกเนี้ยที่เขาชอบแนวนี้ไง
เออ ๆๆ อ มอืม ๆ เข้าใจข ใช่ เข้าใจ ๆใช่
เออ ใช่เขาว่าแต่ก่อนเขาอยู่
เพราะทางมาเลย์ทางอะไรก็ชอบทางนี้
ใช่เขาว่าเขาอยู่แถวพังงาแต่ก่อนมีพวกนักท่องเที่ยวอะไรจีนอะไรมาเที่ยวเงี้ย
ครับ
แล้วเขาก็เหมือนกับกับคอนเน็กกันไปแล้วเขาก็จะมีพวกของพวกเนี้ยเขาก็ปั๊มอยู่ที่อยู่ที่ห้องแล้วน่ะโอ้โห เต็มเลยทั้งกุมารทั้งขุนแผนทั้งอะไรอ่ะ
เออ
ลูกกรอกอะไรเต็มเต็มโต๊ะเลยนะแล้วไปเปิดดูว่าโอ้โหแบบมันมีมีมีพอพอเขาไปค้นน่ะลูกลูกศิษย์บางคนก็จำได้อ่ะเฮ้ย
เออๆ
นี่มันนี่มันพระเครื่องของอาจารย์กูนี่หว่า
ครับ ๆ ๆ
เออมันมาอยู่ที่นี่ว่ามิน่าตอนที่แกเสียเนี่ยมันหายไปไหนที่คอแกเนี่ยขุนแผนพายกุมารอะไรพวกเนี้ยเออหาย เออแล้วพวกหลวงปู่ทิมอะไรก็หายหมดเลยนะแล้วมาเจออยู่ในบ้านนี้อีตาสัปเหร่อเนี่ย
อ๋อ
เออโอ้โหได้เฉลยแล้วเพราะว่าแสดงว่าวันนั้นเนี่ย กินชักลงไปเนี่ยแล้วบอกเอาของกูคืนมาเนี่ย
เออ
แต่อาจารย์อาจารย์เนี่ยมาทวงได้อย่างหนึ่งตอนผมถ่ายรูปอะที่เด็กบอกผีผีผีเนี่ย
เออ
เออผมว่าแน่นอนเลยคือแบบคือต้องมาทวงของแน่นอนน่ะ
ครับ
เออเออแล้วพอค้นอ่ะโอ้โหในบ้านนี่เต็มไปหมดแล้วมีทั้งแบบแพ็คแล้วก็มีนะแต่แพ็คเตรียมส่งอ่ะเออนี่หน้าแบบบางบางทีเฮ้ยทำไมกลางคืนดึกดื่นไม่หลับไม่นอนเออเหมือนกับว่าเหมือนกับปั๊มผ้าปั๊มปั๊มของอ่ะ
เออๆอาครับ ครับ
เออ ใช่ผมว่าโอ้โหนี่คล้ายๆว่าผีมันมาทวงของมันนะนะเออ
เออ โอ
นั่นสุด้ท้ายก็ก็พวกพวกลูกศิษย์ก็เอาพวกของอะไรที่เป็นของอาจารย์น่ะก็เก็บหมดเลยแล้วก็ไปไปให้ทางญาติอาจารย์น่ะ
ฮะ ฮะ
ส่วนไอ้พวก กระดูกกระดูกเลยเนี่ยเขาก็ไปให้วัดให้พระไปทำพิธีอะไรไป
อืม
เออ โอ้โหนี่คือว่าแบบคือทำของเข้าตัวเองเนี่ยอันนี้เขาเหมือนกับทวงของเนี่ย
ฮะ
ทวงกระดูกเอากระดูกเข้ามาเอามีกระดูกหน้าผากด้วยนะเขาบอกว่าเป็นแบบแผ่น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 เหมือนแผ่นกะโหลกอ่ะ เออ
โอ้
มันใส่ลักมาตอนตอนที่เก็บกระดูกอ่ะ
ฮะฮะ
อืมครับ
พี่หนุ่มพี่หนุ่มพี่หนุ่มรู้ไหมว่าเขาเขาตอนแปลอัฐิหรือว่าเก็บกระดูกเนี่ยเขาทำไง ไม่รู้ใช่ไหม
คือคือไปถึงตอนนั้นตอนนั้นที่ไปนะที่ญาติญาติญาติทางพวกทางญาติอะไรจะเรียกอะไรนะลูกศิษย์ลูกหาเข้าไปน่ะเขาบอกเขาเขาเอามากองให้แล้วแล้วเขาเอามาเรียงเป็นตัวน่ะ
ครับครับ ใช่ใช่
เอามาเรียงเป็นหัวแต่ทีนี้ว่าบางทีมันมันก็ไม่เยอะหรอกเหมือนกับว่ามาเรียงแต่ว่าเขาอาจจะเม้มบางส่วนหรืออะไรอย่างนี้ไปไง
เขาเรียกว่า <chuckles>
เออ
ฮะ
ผมว่านะ
ฮะ
เออเพราะว่าวันนั้นเขาก็เหมือนกับว่าเขาเขาก็ไปกันสองคนนั่นแหละทีนี้ว่าความคิดก็บอกว่าพวกเกจิเก่งๆเนี่ยพวกกระดูกกระดูกอะไรพวกนี้มันจะมันจะเข้มขังไง เอาไปผสมอะไรเงี้ย
คือคือคืออันเนี้ยอันเนี้ยไม่ไม่ได้ตัดไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้ตัด
เออแล้วมันจะ work อะไรประมาณนี้ครับ
ไม่ได้ตัดสินว่าสัปเหร่อเนี่ยเอากระดูกของอาจารย์ไปคือผมไม่ได้ตัดสินนะเพราะว่าเขาอาจจะไม่ได้เอาไปก็ได้เพราะเขาตายไปก่อนหน้าที่บ้านเขาก็มีกระดูกเยอะแยะมากมายเขาก็จะอาจ
อืม อืม อืม
อาจจะเก็บ เฉพาะกระดูก ที่ที่ที่แกคิดว่า
อืม
เกิดวันนี้ตายวันนี้วันนี้
อืม
เหมาะสำหรับการทำพิธีมันมีแค่บางศพล่ะครับคุณหนุ่มไม่ใช่ทุกศพ
อืม อืม
นะจะได้เข้าใจเข้าใจใหม่ก็ประมาณนั้นแต่น่ากลัว
อืม อืม อืม
น่ากลัว
ใช่แต่แต่ทีนี้งงว่าไอ้ไอ้ไอ้ช่วงจังหวะที่เขามางานนะเหมือนก็มาทวงเอาของกูคืนมาเนี่ยมัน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 แน่นอนนะว่าต้องไปเอาอะไรของอาจารย์ท่านเนี้ยมา
คือตอนนั้นเราก็ไม่รู้ถูกไหมพี่หนุ่มตอนนั้นเราก็ไม่รู้ว่าเอ๊ะเราเอ๊ะเป็นลมชักหรือเปล่าเขาสติเขาไม่ดีหรือเปล่า
เออแล้วเขาก็มาทวง อืม อืม ใช่
แสดงว่า
ใช่
แสดงว่าคืนแรกเนี่ยที่แกแบบลุกลี้ลุกลนมาแล้วเหมือนกับ
อือฮึ
ที่มาช้าแล้วก็เหมือนกับมีแผลถล่มถลอกล้มอาจจะหกก็ล้มวิ่งหนีก็ได้เขาแกอาจจะรับรู้อยู่แก่ใจแล้วแหละ
เออนั่นสิ อาจจะโดนอาจจะโดนมาแล้วก็ได้อย่างเงี้ย
ถูกไหมจนกระทั่งมาช้าอะไรอย่างเงี้ย
อ่าใช่ใช่
แต่ว่าเอากันไม่อยู่เพราะว่าสัปเหร่อทุกท่านเนี่ย
อือฮึ
ก็จะมีวิชาอยู่กับตัวอยู่แล้วมากน้อยแตกต่างกันไปเหมือนแบบ
อือฮึ ใช่วิขนาดเขาสักนะสักเกือบเยอะอะตามแขนตามอะไรสักนะยัง
อย่าง สักอะ สักอะไม่เกี่ยวครับพี่หนุ่มสักไม่เกี่ยว
ได้ เหรอครับโอ้
ไม่เกี่ยวครับ
อือฮะ
บางทีสักเป็นรูปอื่นๆที่ไม่เกี่ยวอันนั้นกันนะไม่ใช่วิชาอันนั้นไว้กัน
อือฮะ อ๋ อ อืม
ไม่เกี่ยวไม่เกี่ยวแต่มันเป็นอาคมอื่นๆที่อย่างน้อยละสับสัปเหร่อก็ทำน้ำมนต์ธรณีสารเป็นละบทสมบทสวดอะไรเป็นแหละ
อืม อืม ครับ อืมแต่ทีนี้มันอาจจะเข้าตัวนะผมว่า
นะฮะ ทุกท่านมีวิชาทุกคน ไม่ใช่เข้าตัวหรอกครับเขามาทวงคืนเนี่ยสิฮะ
อืมผมว่า เออนั่นสิคือมันอย่าไปข้องเกี่ยวกับพวกนี้พอเอาทำไม่ดีอ่ะมันก็เลยเหมือนกับอะไรอะสนองตัวเองอ่ะ อืม
อ่า ที่พี่หนุ่มพูดถูกเลย
ใช่
คือทำไม่ดีไงคือเจตนาไม่ดีเป็นคน่ขี้โกงขี้ลักขี้ขโมย
อืม ใช ใช่ใช่ใช่แล้วคือมันมัดเลยไงเพราะว่าพระเนี่ยลูกศิษย์ก็จำได้เขามีเลขโค้ดเหรียญน่ะเหรียญพวกเหรียญเนี่ยมันจะมีโค้ดมีเลขมีอะไรเงี้ย
ฮะ
เลี่ยมทองก็จำได้เลยเออเขาบอกมิน่าล่ะวันนั้นเหมือนกับว่าสัปเหร่อนี่ก็ไปช่วยในรถแล้วก็ชุลมุนไงช่วงชุลมุนส่งโรงพยาบาลเนี่ย
ฮะ อืม อืม
อ่าประมาณนั้น
อืมนะ
อืมฮึครับ
เดี๋ยวป๋านึกก่อนว่าจะชื่อเรื่องอะไรดีใช้ชื่อนี้ไปก่อนแล้วกัน
อันนี้ผมว่าผีผมผมใช้ผีทวงของ
อ่าเผื่อ
ว่าผีทวงคืนผีทวงคืน
เดี๋ยวเผื่อเผื่อป๋าจะเปลี่ยนชื่อไง
เออ ได้แล้วแต่ป๋าเห็นเหมาะสมเลยครับผม
อ่า โอ้สนุกสนุกลุ้นลุ้น
ครับ แล้วป๋ามีมั่งไหมครับพวกที่แบบฝังกระดูกอะไรพวกเนี้ยที่ห้อยคออยู่
ลุ้นไปด้วย มีฮะ
มีเหรอครับพายกุมาร
ฮะ เอ่อ จะ พลายกุมารไม่ใช่คือพระที่มีมวลสารของเท่าอัฐิเนี่ย ไม่จำเป็นจะต้องเป็นพลายกุมารเสมอไปแต่เขาก็จะเรียกว่า
ครับ เลยครับ
เป็นพระที่ผสมเท่าอัฐิก็จะ อะไรที่เกี่ยวข้องกับผีกับวิญญาณน่ะเขาเรียกมีมีคำว่าพลายผสมอยู่
อืม อืม ผมเคยผมเคยมีขุนแผนพายกัญญาแต่ผมเคยใช้แล้วรู้สึกว่ามันแปลกๆนะผมก็เลยให้เพื่อนไป
อื
ขุนแผนพายกัญญานุป่าเคยได้ยินป่ะเขาบอกพวกเสน่ห์พวกอะไรเออผมเคยเอามานะแต่ผมรู้สึกว่าพออยู่ในห้องอะเหมือนแบบเหมือนเหมือนมีผู้หญิงมาเดินเลยผมก็เลยกลัวไงผมเลยให้เพื่อนไปผมมารู้ทีหลังว่ามีการฝังกระดูกอะไรฝังผงพายกัญญาอะไรนั่นแหละแต่ผมก็ใจไม่ถึงไง
ม เคย ฮะ
เออไม่กล้าเก็บไว้
แล้วแล้วตอนไปเช่าไปนิมนต์มาไป ทำไมตัดสินตัดสินใจคือไม่รู้เหรอฮะว่าเป็น
ครับ ตอนนั้นไม่ตอนนั้นตอนนั้นเหมือนกับคิดแต่เหมือนกับว่าเป็นอะไรแบบทางโชคลาภเสน่ห์เนี่ยตอนนั้นรู้สึกว่าช่วงปีห้าเจ็ดมั้งผมเช่ามา
ห้า ห้า
อ่ามันจะเป็นพายสีสีสันเลยมีก้นครกมีอะไรเงี้ย
เออ เออเออก็เช่า
อ่าแต่เขาบอกจะ
คือจองทำบุญมาเหรอฮะ
จะเป็นโชคลาภอะไร อ่าผมเช่ามาใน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 เฟซบุ๊กเนี่ยแหละครับผม
ในเฟซบุ๊ก ก็โดนไปสามพัน
ใช่ อ่าอุ้ยทำไมป่ารู้ <laughs> มีเหมือนกัน
คือรุ่นนี้พรรคพวกกันเป็นผู้สร้างฮะ
อ่า อ้าวโถเอ้ย
ฮะ
แหมที่มีหลายหลายสีนะ
เอ่อคือองค์คือ
อ่า
พิมพ์เดียวกันแต่ว่ามีหลายเนื้อ
อ่ามีหลายสี
แต่ละเนื้อก็สีแตกต่างกัน
ของผมเอาเป็นของผมเอาเป็น ของผมเอาเป็นเนื้อออกน้ำตาลนะแล้วข้างหลังก็จะเป็นยันสีแดงนะเขียนเป็นยันสีแดงอ่าใช่
ฮะ ปั๊มหลังปั๊มยันหมึก
ใช่
เออ
ใช่ใช่
ยันหมึกสีแดง
ครับ
นะ
ใช
เนื้อ่ เนื้อเข้มๆนะก้นครกตอนจองก็จองสองร้อย
ใช่ ใช่อุ๊ยแต่ตอนนั้นแรงนะตอนนั้นแรงอยู่คนนิยม
อ่า ฮะ คือก็เป็นธรรมชาติธรรมดาแต่ว่าตอนนี้ก็ซื้อได้ในราคาไม่แพงละพันกว่าบาท
ครับผม
สองพันก็น่าจะซื้อได้ในพิมพ์ที่สร้างน้อยๆ
ครับ ครับ แต่เจ้าของ
ในเนื้อที่สร้างน้อย
แต่หมายถึงว่า จะเอามาผสมพวกนี้เราต้องต้องได้มาถูกวิธีนะครับผมถ้าไม่ไม่ถูกวิธีก็อย่างเนี้ยเคสแบบเนี้ย
ๆน่าถูก
อันตราย
อย่างอย่างกรณีที่ที่พี่หนุ่มยกตัวอย่างเนี่ย
ใช่ใช่ ครับผม
พี่คนสร้างกับครูบาอาจารย์เนี่ยท่านทำพิธีบัตรพลี
อือฮึ
เพื่อ
อือฮึ
ขอ
ควบคุม
ขอไม่ใช่ควบคุมครับขอเศษขอส่วนมวลสารเอามาผสมในมวลสารอื่นๆในองค์พระอาจจะมาเพียงนิดเดียวแหละแต่ก็เพียงพอที่จะ
อ๋อ ไม่ควบคุมครับ อ๋อ อืม อืม อืม
ทำให้เกิดเรื่องต่างๆขึ้นได้
อืม
ซึ่งเจ้าของมวลสารเนี่ยก็คือ
อืม
หญิงสาวที่เสียชีวิตไปแล้วชื่อ กัญญา
อ๋อโอ้โหผมคุยถูกคน
นะฮะอ่ะ พลายกัญญาก็คือ ชื่อของ คนที่
อืม
ผู้หญิงที่ชื่อกัญญาพลายกุมารก็คือผงของเด็ก
อืม อืม
นะฮะอ่ะประมาณนี้
อืม
ครับ
ป่า expert ทางด้านนี้เลยนะโอ้โหคุยถูกคนเลย
ไม่ฮะผมแค่อ่านหนังสือเยอะแค่นั้นเอง
<laughs> ครับผม
ครับ
โอเคครับ
ขอบคุณครับสวัสดีครับพี่หนุ่มสวัสดีครับ
ครับผมครับสวัสดีครับผม